ฮวงจุ้ยไม่ผิดไปแก้ให้มันผิด ในส่วนนี้นะคะก็คือการต่อเติมบริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ซึ่งลูกศิษย์เข้าใจว่าในส่วนที่เราต่อเติมออกไปเนี่ยถือว่าเป็นการต่อเติมห้องครัวที่อยู่นอกตัวบ้านนะคะคำว่าห้องครัวนอกตัวบ้านหมายถึงว่าห้องครัวที่เราต่อเติมไปนี้นะคะ จะต้องเปิดโล่งและสามารถเดินออกไปทางหน้าบ้านได้ แต่ในกรณีที่เราต่อเติมห้องครัวนี้ออกไปแล้วสามด้านปิด และมีประตูอีกหนึ่งบานที่จะเปิดออกไปด้านนอก ในส่วนนี้ถือว่าเป็นห้องครัวภายในบ้านทันทีนะคะ แล้วลูกศิษย์คิดว่าเป็นห้องครัวนอกบ้านแล้วใส่หลังคาโปร่งแสงเข้าไป ในส่วนนี้ถือว่าผิดหลักฮวงจุ้ยทันทีนะคะ เพราะนะคะถ้าเป็นครัวนอกบ้านเราสามารถใส่หลังคาโปร่งแสงได้ แต่ในกรณีที่เป็นครัวในบ้านไม่แนะนำให้ใส่หลังคาโปร่งแสงเลย เพราะจะทำให้ฮวงจุ้ยที่ถูกต้องอยู่แล้วกลายเป็นฮวงจุ้ยที่ผิดและส่งผลต่อสุขภาพของคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ทันที เพราะฉะนั้นการต่อเติมมีโอกาสที่ผิดฮวงจุ้ยที่สูงมากๆ เพราะฉะนั้นการที่เราจะต่อเติมบ้านมานำแนะนำว่าให้ศึกษาข้อมูลในเพจให้ดีก่อนหรือสอบถามเข้ามาทาง inbox ก็ได้ เพราะโอกาสที่คุณจะแก้ผิดมีสูงมากๆ เพราะฉะนั้นหลังคาโปร่งแสงสามารถมีภายนอกบ้านได้ แต่ไม่แนะนำให้มีภายในตัวบ้านไม่ว่าจุดใดก็แล้วแต่ เพราะในส่วนนี้จะส่งผลกับสุขภาพของคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ค่ะ